มาตามคำเรียกร้องแล้วค่ะ สว่านกระแทกไร้สาย TEXUS BULL รุ่น TX-9632 วันนี้ช่างฝ้ายจะพามาแกะรื้อให้เห็นไปยันข้างในเลยค่ะ ว่าวัสดุที่เขาทำเนี่ยมันเกรดไหน ก่อนจะไปแกะด้านในนะคะ พามาดูวัสดุภายนอกกันก่อนค่ะ แข็งแรงดุดันงานประกอบเนียบกระชับมือ ตัวนี้ไม่ได้แค่มีรูปลักษณ์ดีนะคะ แต่วัสดุที่เลือกใช้เป็นเกรดพรีเมียม ทนทานต่องานหนัก เปิดกล่องมาบอกเลยว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม ได้กระเป๋าตัวเครื่อง แล้วก็อุปกรณ์พร้อมใช้งานมาถึง 32 ชิ้น บอกเลยค่ะว่าครบพร้อมใช้งานได้ทันที และที่สำคัญให้แบตเตอรี่ 2 แอมป์มาถึง 1 ก้อน งานต่อเนื่องไม่มีสะดุดแน่นอนค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวช่างฝ้ายจะเริ่มแกะดูให้เห็นข้างในกันเลยนะคะ ว่าสว่านตัวนี้มีดียังไงสำหรับสว่านที่เป็นแบรนด์ของคนไทยมาดูซิว่าข้างในจะคุ้มค่าคุ้มราคาแค่ไหน สิ่งแรกที่เห็นระหว่างเราแกะ body มันออกนะคะ ก็คืองานประกอบที่แน่นหนาสำหรับน็อตจุดใหญ่ ๆ ก็มี 3 จุดเนาะก็จะเป็นตรง body ของมัน แล้วก็เป็นตรงด้านท้ายทุ่น แล้วก็เป็นข้างหน้า ซึ่งพอเราแกะน็อตออกทั้งหมดแล้วนะคะ เราก็จะสามารถถอด body มันออกมาได้ เพื่อเห็นถึงข้างใน มอเตอร์ที่ให้มาสำหรับรุ่นนี้เป็นมอเตอร์ brushless ค่ะ แบบไร้แปรงถ่าน ตัวมอเตอร์ค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ แล้วก็เฟืองของทุ่นก็ใหญ่เหมือนกัน เราจะมาเริ่มแกะดูชุดเฟืองด้านในนะคะ ที่เขาออกแบบมาเนี่ยมันรองรับงานหนักได้แค่ไหน เริ่มแกะเหล็กตรงนี้จะเป็นเหล็กปรับระบบนะคะ ให้เราแกะออกก่อนเลย เราก็จะสามารถถอดฝามันออกมาได้เห็นเฟืองด้านในจาระบีใส่มาเยอะพอสมควรค่ะ แล้วเฟืองก็ค่อนข้างใหญ่ด้วย ชุดเฟืองเขาเป็นโลหะที่มีความทนทานสูง ไม่ใช่พลาสติกธรรมดาทั่วไป เฟืองเขามีค่อนข้างหลายชั้นเลยค่ะ เพราะว่าสว่านตัวเนี้ยเป็นสว่าน 3 ระบบที่ทำงานได้ทั้งหมด 3 โหมด ไม่ว่าจะเป็นขันสกรูเจาะธรรมดาแล้วก็เจาะกระแทก มาถึงเฟืองชั้นสุดท้ายนะคะ โดยปกติที่เคยแกะมานะ ตรงนี้จะเป็นลูกปืนเม็ดกลมๆ แต่ตัวเนี้ยเป็นทรงยาวๆหัวมนๆ ก็แปลกดี ที่เราต้องแกะไปถึงข้างในแบบนี้ก็เพื่อจะให้เห็นว่าเฟืองที่เขาใช้เนี่ยมันเป็นเหล็กที่มีความแข็งแรงสูง
พอเราได้แกะเห็นข้างในแล้วเนี่ยก็มั่นใจได้เลยนะคะว่าของเขาเนี่ยแข็งแรงจริง ใครที่ลังเลอยู่ก็อยากให้ลองเปิดใจใช้ดูค่ะ แล้วจะรู้ว่าของแบรนด์ไทยเราเนี่ยคุ้มค่าประกันยาวแล้วก็คุณภาพไว้ใจได้ที่อยากลองรื้อดูก็รื้อได้เลยนะคะ
ใคร
แต่ประกอบกับเนี่ยก็ต้องจำหน่อยว่าเฟืองไหนอยู่ตรงไหน เพราะว่าสว่านกระแทกอะเฟืองมันค่อนข้างเยอะ เราต้องเรียงดีๆเลย สรุปว่าเฟืองของเขาเนี่ยเป็นโลหะอย่างดี ส่วนแผงวงจรควบคุมเขาก็มีการเคลือบกันฝุ่นละอองมาอย่างดีด้วยเหมือนกัน ก็ถือว่าเหมาะกับงานหนักบ้านเราเลยล่ะค่ะสำหรับความแรงของเขาก็ไม่ธรรมดานะคะ 55 นิวตันเลย ขันเจาะกระแทกได้ในตัวเดียว คอสั้นกระทัดรัดน้ำหนักเบาควบคุมง่าย หากพี่ๆท่านไหนสนใจกดติดตาม FaiKarnChang ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดแบรนด์เครื่องมือดีๆแบบนี้อีก คลิปหน้าอยากให้ช่างฝ้ายมาแกะหรือเครื่องมือตัวไหนเม้นบอกกันได้เลยค่ะ